โอ้เด็กๆพากันลงดำแล้วบัดนี้ ม่อนบ่ <laughs> อุ้ยฝนมาแล้วพี่น้องจ้ากลับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านบดสมองสุบอน ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยทางฝั่งลาวก็กลับสบายดีพี่น้อง อันนี้ทำแม่กำลังเห็ดอาหารพี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้องกำลังเห็ดอาหารพี่น้อง
ต้มเป็ดถ่าให้คนงานตาพี่น้องเลย
เป็ด
บ่ฮู้ว่าสิได้จักคน
พี่น้อง
ยังบ่ได้ออกไปเบิ่งป้ามันสดสวด
เป็ดกะ มัน
เจอน้ำมัน เป็ดตัวใหญ่บ่
ใหญ่เติบมันแล้วเว้ยเป็ดแม่เนาะเป็ดแม่ไข่
นี่พี่น้อง เฮาก็สีต้มแน่ลาบแน่พี่น้องจ้า เป็ดเนาะ คนงานจักสิได้จักคนรุ่นกันพี่น้องเดี๋ยวสิตอนนี้สิไปเบิ่งอยู่หน้าตา
ได้มานี่จะมาอื่นอีกบ่
ถ้าบ่ได้มื้อนี้ก็เอาเป็นมื้ออื่นเนาะเพราะมันบ่มีคนงานเอาสองมื้อเอาพี่น้องจ้า
ตุกบ่ว่างมันสิว่างได้ไปหน้าพญา
ปลาคิงคำ
สบายดีตาลุง
สิพาคิงคำไปนำ ไปหน้าตาก่อนอ่ะพี่น้องจ้าไปพบไปพ้อกันอยู่หน้าตาเด้อว่าสิได้จักคน รุ่นน้ำกันจ้า ตอนนี้มาฮอดหน้าตาแล้วพี่น้องจ้า ได้จักคนได้สอง ได้สามสี่คนพี่น้อง
เรื่อยน้ำหวาน
ได้สี่คนคนงานน่ะเพราะว่าอัน มื้อนี้เพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้องเขาก็เจ้าก็ไปดำนาหั้นนะ บ่ว่างมื้อนี้ก็อาจสิเป็นมื้ออื่นค่ะ ทานบ่ได้คนงานมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นพี่น้อง เพราะว่าอัน ดูดน้ำก็ย่านมันบ่ทันเนาะพอดีว่าได้คนก็ได้บ่หลาย ได้สำได้ก็เอาพี่น้องจ้า ก็อื่นก็ขอบคุณพี่สาวคนสวย ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ ที่เมตตาช่วยเหลือครอบครัวตา จ้างคนดำนาให้อีกมื้อหนึ่ง ถ้าบ่แล้วมื้อนี้ก็เอาเป็นมื้ออื่นพี่น้องจ้า อัน พอดีว่ามื้อนี้นะเขาจ้างหน้าเพิ่นมานำ ให้มาดำนาให้มาคาดมาไทยให้ตาเพราะว่า ถ้าเราคนเดียวเราก็บ่ไหว จ้างซ่ากันเนาะเพราะว่าลูกชายเพิ่นก็คือว่าอะไรพี่น้องแบบว่าเพิ่นก็มีครอบครัวก็บ่ค่อยอยากมาดอกเพิ่นก็มีเวียกของเพิ่น เมื่อวานนี่ยังว่ามีอัน ละลูกชายมาซอย มื้อนี้พาลูกชายตาน่ะบ่ได้มา มื้อนี้เขาก็เลยจ้างหน้าเพิ่นมาไถซอย บ่ได้คนบ่พ่อ
ชื่อว่าผู้ใดคน
ฮะ
คนมาอยู่ว่ะ
ยังสิมาบ่ เออ เดี๋ยวสิโทรอันถามแม่พ่อซีพี่น้องเขาคิดว่าสิได้คนทางนี้เนาะ เพิ่นก็ไปดำหมองใหม่นะ ก็เลยว่าอัน สิโทรหาสาวซุยว่าสิอันน้องพ่อซีสิมาเพิ่มบ่ ได้สามคนสี่ทั้งน้องน้ำหวาน หน้าหายใหญ่ยันบ่แล้วอยู่มื้อนี้นะ แม่นบ่แล้วมื้อนี้ก็เอามื้ออื่น ก็ตั้งแบบว่าอิหยังก็มันบ่ค่อยมีน้ำเนาะ สมมุติว่าถ้ามีคนก็สิจ้างดำก็บ่ทันดอกพี่น้องถ้าได้ละคนหลายก็เพราะว่า มันใส่น้ำดูด ตาเพิ่นก็สิแบบว่าบ่เมื่อยแน่ เพิ่นก็สิแล่นแต่ว่าเออเอาน้ำเอาในให้คนงานหิวกะ คนขาดคนไทยก็เฮาก็จ้างหน้าเพิ่นมาส่ง ทางงานดูดน้ำทางอีหยังเนาะ เห็นเพิ่นไถนาก็สงสารเพิ่นพี่น้องบ้านจนหอบ ตอนนี้ตาก็ขึ้นเป้าน้ำพู เมื่อเอาน้ำอยู่บ้านพู ได้สี่คนพี่เอ้ย ได้บ่หลาย มื้ออื่นจังว่ากันใหม่ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนตกก็คือสิบ่ได้จักคนไผก็สิดำหน้าไผหน้ามัน ขนาดนี้นะยังดำหน้าพงเลยมั้ง <laughs> หน้าพงพหน้าดินทรายเนาะ มันดูดน้ำมาบ่ถึงเนาะเพราะว่า คอน้ำน้ำเพิ่นมันก็ไกลกันแห้งปวดสิมาฮอด เขาเจ้าคือมาคืออันมาคาดงานนี่ซะคือบ่คาดงานมีน้ำนะ พักกันแย่งบ่นั่นน่ะ บ่ได้เอามาปลูกเนาะ ป้าผักกะแยงพี่น้องจ้า เสียมมีบ่วะ สิเอาเสียมมาขุดเอามาปลูกก่อน ขุดเอาทางดินเนาะ เพราะว่า จักหน่อยตาไทยเลยสิบ่มีฮอดผักกะแยงกินพี่น้อง ผักกะแยงมีแต่อันงามๆ เบิ่งแน่พี่น้อง ให้พี่น้อง โอ้ย ป่าผักกะแยงเด้นี่ หน้าไฮ่นี่นะ ตาว่าได้อันประมาณ 100 ถังพี่น้อง ไฮ่เดียวนี่ 100 ถังก็สิประมาณ 20 กว่าสอบเนาะ อันเดนะเพิ่นกำลัง อันนามาพี่น้อง กำลังดูดน้ำมา ดูดน้ำกับพายพู้นแหละพี่น้อง ประมาณ 100 เมตรผู้ประจักษ์ ก็ยังดีเนาะ หน้าพ่อใหญ่บ้าน บ้านสีสว่างพี่น้อง เพิ่นก็มีน้ำใจแบบว่า ให้ตาดูดมาดำ ให้มันแล้ว เพราะว่าน้องตา น้องเพิ่นมันหลายเนาะ เพิ่นก็อนุญาตให้ตาดูดน้ำมาดำ เพราะว่าดูดน้ำมันก็สิเปลืองทั้งน้ำมันแน่ มันก็สิเปลืองหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้อง เปลืองทั้งรถไถแน่ ดีแต่ตาเพิ่นมีจักรสูบน้ำพี่น้อง จ้างหน้า ตอนบ่ายเฮาอาจสิบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าให้พี่คนสวยเบิ่งเด้อ เพราะว่าแม่คิงคำก็ติดธุระ แม่คิงคำสิเข้าในเมืองพี่น้อง ตอนบ่ายๆ เนาะ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวเตรียมไว้แล้ว แล้วก็สิให้อันคนงานเพิ่นเข้าไปเอา เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่เฮือน เฮาสิไปธุระในเมืองพี่น้องจ้า ได้สิให้อันใบเงินเขามาเอากับข้าวกับน้ำเนาะ คนงานเฮาสิเตรียมไว้แล้ว เฮาก็สิไปในเมือง ถ้าว่าขาดเหลือหยังก็ให้ตาโทรบอกพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิไปเก็บเอาผักกะแยงมาปลูกก่อนพี่น้อง สะออน เพราะว่าจังหน่อยเพิ่นไถนาอะไรมันสิบ่มีผักกะแยงได้อบัดนี้ แถวหน้าเฮาน่ะก็บ่ค่อยมีแล้วป้าเมื่อวานนี่รถไถเพิ่นเพดินเหีย อันน่ะ บอกตาบอกแล้วเด้อว่าอัน คันมันอิหยังก็โทรหาเฮาเด้อ เออ คันมันนั่นแบบว่าอิหยังกะ พ่อใบเงินนี่เลือกเอาแต่มองมันบ่พงเนาะ เนี่ยกินกะ อะไรล่ะกะเขามาเอา สิเตรียมไว้ให้ คันอยากน้ำหวานก็เอาเด้อหวาน เอาหยังก็เอาสิเอาไอศครีมหรือว่าสิเอาหยังก็เอา เพราะว่ามันก็บ่หลายคนหั้นนะ ค่ะพี่น้องจ้าเฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง กลับสบายดีพี่น้องถ้าเฮามาทันเฮาก็สิ มาตอนแลงพี่น้องมาอีกตอนแลงถ้าบ่ทันก็เอาเป็นมื้อใหม่แล้วพี่น้องจ้า ลาเลยพี่น้อง สะออนผักกะแยงเด้สะออนผักกะแยง นี่เหงาเดียวพี่น้อง